เงินซื้อจักรยานราคาเฉียดสามแสนเพราะอยากเท่แต่แฟนๆดันโฟกัสผิดจุดซะงั้นสำหรับพระเอกหนุ่มวิกหมอชิต เข้มหัสวีร์ที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ ห้า กรัมยหกสิบหก เจ้าตัวได้ออกมาเล่าโมเมนต์เสี่ยงตายที่ตนสารภาพกับคุณแม่หลังซุ่มซื้อจักรยานราคาหลักแสน แถมเล่าเรื่องสุดตลกแฟนๆโฟกัสชุดปั่นจักรยานมากกว่ารถจักรยาน โดยเข้มเล่าว่าคลิปเสียงอ่อยบอกแม่เรื่องจักรยานคือมันเป็นกลยุทธ์ในการของซื้อของจากคุณแม่ครับ เพราะมันเป็นของที่จ่ายเงินเยอะก็กลัวแม่จะไม่สบายใจ เพราะเรามีภาระเรื่องค่าบ้านที่ต้องรับผิดชอบอยู่ แล้วพอเราไปปั่นจักรยานเราชอบเราก็อยากซื้อ ทีนี้ก็ไปซื้อก่อนค่อยมาบอกแม่การสารภาพก็ไม่ค่อยที่จะบอกตรงๆ เพราะถ้าบอกตรงๆ ก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บทางร่างกายหน่อย อาจจะโดนบิดหู หัวเราะ เคยโดนมาแล้ว วันนั้นก็บอกแล้วรีบหนีเลยครับราคาแพงอยู่ประมาณสองแสนปลายปลายเวลาที่เราไปปั่นแล้วเห็นรถคนอื่นเขามี เราจะปั่นแบบก้องแกงไม่ได้ไอ้เรามันก็เท่ซะด้วย หัวเราะตั้งแต่ซื้อมาก็ปั่นเป็นเดือนแล้วครับ ปั่นเกือบทุกวันเลยยังไม่จริงจังถึงขั้นแข่งแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปลองแข่งดู ครั้งหนึ่งในชีวิตคนก็อยากให้ปั่นบ่อยๆคนไม่ค่อยดูจักรยานมันพูดได้ไหมพี่เขามาดูได้น้องชายผม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีเยอะแต่ของผมมันทางตามยาวไม่ได้ทางกว้างมันก็จะเห็นแค่ตามทางยาวครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะไม่ได้อวดไม่ได้อวดจริงๆน้องชายก็ยาวซะด้วยหัวเราะ คือพี่พี่ช่างแต่งหน้า เขาก็บอกว่าเธอตั้งแต่วิดีโอนั้นออกมาเพื่อนฉันเขาก็พยายามที่จะถามเข้ามา ว่ายาวจริงเหรอ ผมก็บอกว่ามันก็ยาวแหละครับ แต่ก็ไม่อยากขายของเยอะมาก